สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับอะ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 ฮัลโหล ก็ วันนี้นะครับ ตั้งใจจะมา ไลฟ์ เนื่องในวันวาเลนไทน์ แต่ว่าเมื่อกี้ก็แอบไลฟ์ไปใน Twitter แว็บหนึ่ง ตอน ถ่ายละครนี่แหละ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ เอ๊ะ วันนี้วันอะไรอะ วันนี้วันอาทิตย์ ใช่ วันนี้วันอาทิตย์ครับ ทุกท่านทำอะไรกันอยู่บ้าง ช่วงนี้ สวัสดีทุกคนอีกรอบนึงนะครับผม สำหรับวันวาเลนไทน์นะครับ ก็อยากจะบอกรักทุกคนนะ รักทุกคนมากๆนะครับผม แล้วก็คิดถึงทุกคนมากๆเลย แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะห่างหายไปนิดนึง พยายามที่จะถ่ายรูปลง ไอ จี อยู่บ้าง แต่ว่า <laughs> หนักอะ หนักหนา หนักหนาพอสมควรครับ งานช่วงนี้ ก็มีหลายๆอันที่ มีละครถ่ายสองเรื่อง แล้วก็มีงานอื่นๆอีกประปราย ก็เลยแบบ ก็เลยหนักหน่อย แต่ก็ คิดถึงทุกคนมากๆครับ ช่วงนี้อาจจะหายหัวไป ไปค่อนข้างเยอะ สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะครับผม ก็วันแห่งความรักนี้นะครับผมก็ อยากจะให้ทุกคนได้ มีความรักแหละ ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหน ก็ตามนะครับผม อยากให้ความรักอยู่รอบๆตัว แล้วก็ขอให้ทุกคนได้มีความ สุขกับสิ่งที่ทำอยู่นะครับ แล้วก็สิ่งที่มีอยู่ด้วยนะครับผม ก็ถือว่า เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่ง ซึ่ง ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่า วันพิเศษพิเศษก็จะทำให้เราได้ มาทำอะไร พิเศษพิเศษแบบนี้ ก็มีความรักให้กันทุกวันนั่นแหละครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นวันพิเศษก็ถือว่าเป็นวันที่ที่โอเค เยิบๆทุกคน อ่า เอ จะคุยเรื่องอะไรนะลืมไปละ อ่า อ๋อ จะบอกว่าคือ อ่า ในแต่ละปีเราก็จะมีโอกาสได้เจอกันเนาะ ในวันวาเลนไทน์อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าปีนี้จะค่อนข้าง แหม่งๆหน่อย เพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอกันอยู่ดี ก็จะทำให้เราก็ ไม่ได้เจอกันแหละ แล้วก็ผมก็ยังมีเสื้อที่ติดสติกเกอร์รูปหัวใจนะครับ จากหลายๆปีจากหลายๆรอบที่ทุกคนก็เอามาแปะๆแปะๆไว้นะครับผม แต่ว่าปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เว้นไว้ เพราะว่าเราเกิดช่วงโควิด สิบเก้า นะครับผมก็ทำให้เราต้องห่างกันนิดนึง แต่ก็คิดว่าคงอีกไม่นานหรอกมั้ง คงอีกไม่นานหรอกมั้งนะครับ ที่เราก็คงได้เจอกัน ปีนี้ก็มีอะไรสนุกๆให้ทุกคนดูอีกเยอะเลยนะ อย่า อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราค่อนข้างหนักหน่อย แต่ว่ามีผลงานให้ทุกคนได้ดูเยอะมากๆเลยนะครับ เยอะมากๆเลยแหละ ละครก็สนุกมากๆ ตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่สองเรื่องก็ ก็เป็นละครที่ ที่ดีมากๆเหมือนกัน แล้วก็มีโปรเจกต์อื่นๆอีกมากมายที่จะเอามาให้นะจ๊ะ ช่วงนี้ก็ อ่า เหนื่อยพอตัว เรียกว่าเพลียดีกว่าครับ เพราะว่าจะค่อนข้าง ค่อนข้างพัก พักผ่อนน้อยอยู่ แต่ก็โอเคนะ แต่ก็โอเค ก็ถือว่าเป็น เป็นความเหนื่อยหรือว่าความเพลียที่สนุกดี แล้วก็มันจะมีเรื่องที่จะมาฝาก เพราะว่าตอนนี้มีอีกอันหนึ่งที่กำลังสนใจอยู่ เพราะว่ามันมีคอนเทนต์อีกอันหนึ่งที่จะทำ เดี๋ยวลอง ลองดูกัน สปอยไว้แค่ว่ามันอาจจะอยู่ใน Twitter ครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ อยากเจอตัวเป็นๆหลายๆคนเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ทุกคนคิดว่าเราจะได้เจอกันเมื่อไหร่ครับ เร็วๆนี้ ขอบคุณครับ ไม่มีอะไรครับ วันนี้มาบอกว่าคิดถึงทุกคนมากๆ อ้อ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ แฮชแท็ก ใน Twitter ด้วยนะครับ เดี๋ยวกำลังจะไปนั่งไล่อ่าน แล้วก็ซึมซับกับความรักดีๆ ที่ทุกคนมอบให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่ ที่ทำอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้นะครับผม ก็สามารถแปะสติกเกอร์ออนไลน์ได้นะครับ <laughs> ไม่รู้แปะยังไงก็แปะๆดูครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก็คงนี่แหละ เดี๋ยวคงมีโอกาสได้เจอกันนะครับ คิดถึงเสมอมา คิดถึงมากๆนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ไม่มีอะไร Happy Valentine นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขอไปเคลียร์งานอีกนิดหน่อยครับ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนอย่างสม่ำเสมอ รักเสมอนะครับ บาย บุย